อันนี้ เหมือนน้องจะแพ้ ครีมมานะคะ อันนี้เป็นคลิปของร้านพี่แป้งนะคะ กดสิวรัตนบุรีนะคะ อันนี้ของร้านพี่แป้งนะ อันนี้น้องทำเซตสิวนะคะ เซตสิวจะทำให้ครบเลย จะมีมาร์กหน้าฉายแสง โฟโนไคโอนะคะ ทำแล้วหายแน่นอน ดีขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำ แต่ละหัวใหญ่ๆทั้งนั้น เห็นไหมคะว่า หัวนี้ใหญ่มากแบบลึกมาก หลังกดไปพรุ่งนี้ก็จะต้องให้น้องมาเช็คอีกนะคะ ป้องกัน การอักเสบ ใดๆ ต้องตามเคสลูกค้าด้วย ก็คือเช็คให้ฟรีนะคะ ร้านพี่แป้งนี่คือจะตามเช็คลูกค้าให้ฟรีตลอด พอมาที่นี่แล้วต้องหาย ชอบความอดทนของน้องมาก น้องเก่งมาก น้องไม่ร้องไม่อะไรเลย ดูสิวเม็ดใหญ่มาก ความที่เม็ดสิวมันใหญ่นะคะ เราต้องเปิดหัวด้วย ไม่งั้นนะมันออกมาไม่ได้เลย มีเรื่องอะไรเนี่ยต้องหาเองขึ้นมา นะคะ ไม่เห็นเป็น ตลอด ตั้งแต่ บ่เป็นบ่ต้องเป็น บ่ได้ให้ตรงบ่ได้